ยว
ไอ้เหี้ยเจอคุย
เฮ้ยกู stream แล้ว stream แล้วเฮ้ยกู stream แล้ว
โปรดมองมาทางนี้ จงมองมาทางนี้ จงจำไว้ให้ดี
ห่วยเหี้ย มันจะแพ้แล้วนี่หนู
เออมา stream แล้วว่ะ
มึงเซ็กกู
เหี้ย
เออเออไหนว่า stream แล้วในบางเอาช่องกูไปอย่าเอาช่องเราดิมันไม่
กอดกัน
เล่นเกมอยู่
stream
ร่วมเป็นร่วมตายจน
น้องอย่าพูดมากเว้ยเล่นเกมก่อนน้องเล่นเกมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า
หงอยงอก
พี่กำลังตึงพี่กำลังตึง เปิดตูดมาเปิดตูดมาแค่นั้นแหละอยากให้ดูอ่ะ
พอดีเนี่ยทุกคนได้ยินไปแล้วแหละสวัสดีครับชาวโลก
กันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้
ไอ้นนท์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  ไอ้นนท์
ฮะ
เดี๋ยวไอ้นนท์ไอ้นนท์เออเดี๋ยวผมส่งที่ผม
ว่า
stream ไปให้ เลยไอ้นนท์จะเห็นนะ
หัวเราะร้องไห้ด้วยกันส่วนตัวเปล่า
เอ้ย
ตราบจนถึงวันนั้น
ผมอันนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดสดๆเลยเนี่ยเออ
วาวาย
เดี๋ยววะ
หากมีน้ำตาก็ใช่ฉันสิ
จับมือรวมเป็นร่วมตาย
ไอ้นนท์ผมส่งไปแล้วผมส่งไปแล้วไอ้นนท์
จนหงอยงอก
ดูได้ไหมดูได้ไหม
แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี
ไอ้คนปั่นอ่ะ
้ ไม่ได้ยินผมร้องนะ
ไม่ได้ยินร้องเหรอได้เสียงผมได้เสียงผมออกไหม
ก็ใช่ฉันเธอ
ผมขอดูแบบ 144p ก่อน
เนี่ยผมได้ยินเสียงออกนะเนี่ยเสียงไอ้นนท์ออกแล้ว
เออ ออก
พี่จะแพ้แล้วหนู
นี้
พาได้ใจ
หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน ตราบจนถึงวันนั้น จวบจนชีวาวาย โอ้ยเสียงกูก็ดังเหมือนกันเนี่ย
ไม่เสียงสะท้อนอะ
มึงเรียกกล้องมาดิน้องเร็วมึงเรียกกล้องมาน้องเร็วเจอเร็ว
อืม
ไอ้กล้องคิดถึงมึงอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าตอนนี้แฟนกูอยู่นี่นะ
เออก็ปกติ ลืมกันแล้วบอลืมไอ้กล้องแล้วบอนี่
เร็วเร็วเฮ้ย
มีที่ยืน
ไม่เสียงมันสะท้อนว่ากูอยู่ในขอปิดไลฟ์กัน